เอ้าแบบไม่ได้พบหมอเลยอะ
เนี่ยมันอยู่ออกแหงให้บ่เขาออกตามรถตามล่างคนแต่เก่าให้
จะฝืนเลยเห็นที่สุด
โคปากะเอาตายมันตกได้สูเอาอีแน่มันตกเลย
โอ้ยเนาะ
ผู้สาวนี่เฮ็ดกินไม่ได้ด้านนี้เสือ
สบายกูหาไก่เล่น
เออแม้แต่บางทีก็เขาแล้วก็มันก็แลนไปอยู่ได้สวยบางทีก็
มันเห็นกองมันก็ยาตีไง
ก็พัก กินพันปลาพันข้าวปุ้นเนาะทุกคนนี่ทำเป็นเน็ตไอดอล เดี๋ยวมันฮ้อนอะไรเติบเลยมันก็เลยมีไปนะจ๊ะเนาะ
สัตว์เอ้ยกว่าสิผ่านมาได้
กูยานั่นมาเพชร
มันบ่แม่นของ
มาเพชรเท่าตาคือมือนั้นบ่ คนงามมันตำเปีย
ดาราดาราดารา
เงินนี่แหละยังได้รถจักรได้เด้
อยากได้หลายเนาะมึงค่ะ
เอา จบมา
หลุดบ่วะ
มันไฟมันรุดเลยนะ
จบมากูฝึกงานเด้กูก็ไม่ได้รถขี่
เหนื่อยมาก
มึงจะมาฝึกงานดิเซอร์
ฝึกอยู่พีแหละ
เหนื่อยเข้าใจนคร
มีเฮา
มันก็จะไปตะวันดีได้ใช่เนาะ
กูสิไปวันเดียวแหละ มันไม่ได้เงินเดือนมันไม่ได้เงินเดือนให้กินแน่
ต่ำก็คือย่ามันเจ็บนี่จอยต่ำ
อ่ะมันแบบมีเฮามันเละ
มันไม่ได้อันนั้นบ่แวด
ฮะ
ไม่ได้อันนั้นบ่
ไม่ได้เพิ่
ขีบ พิงป่าเนี่ย
เล็กขีบอยู่แต่ไหน อยู่แถวไหนมันนะ
โหนมือเด้
สบายดีขนมเนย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 พี่ลูกพี่
คุณลูก
พี่กองพี่ลูก
มันเลยบ่แม่ลูก
สบายดีขนมน้อยสิพามากินพันข้าวปุ้น
กินได้บ่
เฮาเอิ้นพันข้าวปุ้นเนาะ
พันปลา
พันปลา เฮาเอิ้นพันข้าวปุ้น พันข้าวปุ้นหรือพันปลา ผมกับฟูๆนี่นี่ขนมน้อยขนมน้อยนี่เบิ้งกล้องกล้องนี่ลูก คันโห
ขนมน้อย
ไหว
ขนมน้อย
ขนมน้อย ขนมน้อย โอ้ย อย่าให้เยอะได้ขนมน้อยขนมน้อยอย่านอนแล้วเธอกินข้าวก็ไม่กิน สองมื้อเพิ่มกินข้าวหน่อยนึงหน่อยนึงจ่อยละ กินปากก็ยังไม่สุกยังไม่กระเติ้น ดีแล้วที่หนังมันมีออกไปเลยนะอ้อสำนี้มันจะดีดี กินปลาพิษขาด
กูมากินพันป่าอยู่เฮ้ยอีเด็ก
กินกับผู้สาวผู้สาวเนาะอันนี้ก็เตะบานของเขาแตะไปหนึ่งกุ๊ก
นักกีฬา
นักกีฬา ทีมชาติชาติหน้า
ชนะก็ชนะ
ทีมโมงเห็น
ชนะก็ชนะเขา
ห้องเริ่ม
จักประตู
เตะลูกโทษ
เตะลูกโทษ ชนะเขาปชนะ อุ้ยเตะลูกโทษสุภาพมีเก่งแล้วสู
ดูโทษ
ก็สมัครคนหา
เก่งดูโทษ
มันเท่งเออ
เก่งถ้าเก่งถ้าเลิกเถิดจะมันพลาดได้ไง
เฮาแต่เก่าโอ้ย
นะครับเขาเก่งนะครับเขาเก่งเด้เลยเด้
ไว้นะครับขอเปิดกระเตื้องเด็กนี่แหละ
แบบ
เต็งที่เต็งมันเตะไม่ได้เนาะ
ยามผู้เลอเตะก็มีเฮาผู้เลอเตะก็มีเฮานะ
กระปูกระเตะไม่เข้าขนาดอีกระปูเตะไม่เข้าเลย
ยามเตะเตะสูงบ่
แล้วสเก่งทำเลยบอกอีกระปู
มันตีหลายเลยกับพวก
เตะสูงบ่อีบุญ
มีแต่ทนแห้งมื้อนี้นะ
ด้วยเอ็ดเป็นให้เพื่อน
ขนมน้อยสบายดีขนมน้อยสบายดีทุกอย่างลูก
สบายดีตัวเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มหวานดูลูก
ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มหวานหวาน
ขนมน้อย
ยิ้มหวานคือแม่ไง
ขนมน้อย ยิ้มหวานคือแม่นะ
เดินคนนั้นแหละหวานสุดแหละ
<laughs>
หวานกว่าหวานกว่า
มันมืดเนาะ
มีแสง
กับน้ำตาแหละ
ขนม
อ่ะจิต
น้ำตาแหละ
น้อย
จ้ะ จิตจ้ะ ขนมน้อย ขนมน้อยสมซื้ออลีนี่เสือน้อยอลีนี่เสือ ตกลูก ยากระนั่นมากเนาะ กินข้าวละ
ดังอีกแล้ว
ขนมน้อยจะกินข้าวแล้วขนมน้อยจะนอนแล้วเนาะลูกเนาะ หอมแก้มไปแล้วเมื่อกี้
เออเอ็ดปะนั้นมันเอ้ย เออ ปะเท่าเพลิน
ขนม เอาไปหน้าเลย
ยังบ่นอนดึกๆยังบ่นอนนี่
เด็กใส่ฮากา7 โมง
ใส่แจกเนาะ
บ่ดึกสำหรับสู้ฮะ สาวจ่อยคนงามได้อันกัดข้าวปุ้น
เออกับคนงามเลยเนาะคนบ่งามเขาไม่ได้เห็นดังอยู่เด้อ
นี่เฮ็ดแจ่วเอง ต้มตาลได้ไหม ยามันเผ็ดเด้ อันนี้แจ่วคือเราปรุงเองปรุงเองจักแซ่บกลัวมันจะเข้มได้นี่นะ
เฮ้ย
อะไรใช่ละใช่ละ
อยากอีกคน
จักบางคนก็ มะเขืออันนี้งามเฮ้ยล้างแล้วบ่นี่
ยัง
เอามาเสิร์ฟมะเขือนี่
เขาจะอยู่คนสวย
เออยังอยู่ในนี่แม่นแหละที่เราเอามา
เพลงไม่ได้นำ
เฮ้ยอันนี้กูไม่เป็น
พี่เอาน้ำกินมาแล้ว
น้ำปะ
เอามาเสียแทน
เออ เอาน้ำกินท่าน มาเสิร์ฟท่าน ผัก ผักปลูกเองไม่ได้ซื้อเขาปลูก
ของกูเอง กูไม่ซื้อกูไม่ได้ซื้อแล้วกูก็ไม่ได้ปลูกแล้วกูก็ไม่ได้หด
เออเขามาแล้วก็กินรสแล้วเนาะ
รักมา
มักเล่นกะมักเล่นก็ไม่ได้ซื้อปลูกเอง
เอาชิเลย ยามึงอะ
เราจะเสิร์ฟบอก
กูอยากเราจะอาบน้ำอีกละ
หมดลาวเลย
อันนี้ละ
หมดลาวเลย
กินก่อนนะ กินก่อนหมดก่อนปลานี่จะหมด อันอื่นพักไม่หมดแต่ปลานี่น่าจะหมด
โอ้โหแซ่บปกติแล้ว
คือคนหากระตื่นแต่นอนนี่กลัวเฮ้ย
เฮ็ดกินสองคนเลย
เบิ่งผมกูนะจ้ะ
อากาศที่
มันขึ้นแต่บนนี้เด้ แถวนี้ก็ขึ้นอยู่แต่บนนี้มันสีแห้ง
มันคือมีอันเอากิมหนีบขึ้น
กิบนีบก็มันลอดอันกิบไป
รอดเข้ามาเนาะมันแข็งเลยเนาะ
ตลกอะไรนะ
แล้วมันได้สิบูบ่ใส่กูไปตัดคือบัวค่ะ
เออ มาพี่ลูกมา ขนมน้อยมากินข้าวพี่
กูซีมึงก่อน
กูเมยน้ำกองบ้านเมืองดิ กองโมสโลอยู่กองกูหาจอย
กองกับคือขี้ฝุ่นเฮา
อย่าได้โทรศัพท์ใหม่ดิไม่มีเงินซื้ออะ
แต่ กูก็จะได้ใหม่ละไปส่งกันเดี๋ยวซื้อ
เป็นดีไซน์เทเลทิกอ่ะลูกอันนี้นี่ขนมน้อย
จะ
นี่อันนี้เหมาะสม
โอ้ยโม่แท้ดิ
นั่นแหละ
กะโหแล้วกองกูมันเป็นอันนี้ กองกับโม่
ฟิลเตอร์หมอก
ฟิลเตอร์หมอกกะขนมน้อยขนมน้อยก็อยากบ่ลูกแม่ไปเอาข้าวมาให้กินเด้อ
ก่อนเลยเด้อ กินก่อนเลยเด้อ
แม่ ไปเอาข้าวมาให้กินเด้อ แม่เอิญเรา สาวจอยไปเอิญได้ไป
สวัสดีครับ เราอยู่เฉยถึง
จีเทิงจีเทิง คันได้สิ้นหมูพร้อมกันแห้งสิแซ่บ หาขนมนี่กิน วันนี้นะคือเยอะอันนั้น
เออ
ได้แล้ว
แข็งแข็ง
ป้าโดดๆแล้วก็แบบมันจะคอยเปย
มันกลัวมันมีเปื่อยนี่เห็นมันแข็ง
แต่เรากินแบบแข็งๆเอา
กินแบบแข็งๆเลยเห็นบ่วิ
แล้วมันก็เปิดในท้องเลย
โอ้เปื่อยในท้อง มันก็เปื่อยอยู่แล้วเปื่อยในท้อง นี่เอาเสื้อพัก
เข้าไปปิ้งค่ะดิ
เอาเสื้อพักหน่อย
เออแม่แล้วเขายังกินแข็ง
เอาอันนี้นี่ มะเขือเล่นเบยของมะเขือเคืออันนี้นะ
มาเล่นคือ
เอาตัวนี้ดีกว่าเสื้อนี่ เอาหัวผักซี่ไปละ
คือ
มันนี่เป็นผักซี่ผักหอมป้อม
ไม่แม้นดม
เป็น
แต่ว่าอันคนไทยเขาว่าผักซี่กันเลยวะ
ผักชีลาว
ผักซี่ลาวเขาว่า
สี่หอมป้อมเลย
หอมป้อม
ผักหอมป้อมบ้านอันทาแขกแม่นบ่จ๊ะ
บ้านกูนี่แหละ
เอาต้องเอ็นนั่นเลยวะมันจะติดโถ้ยละ
เยอะมันอ่อน
เนาะ หันเยอะมันอ่อนมันติดถ้วยเนาะ เขาเสื้อแจวเลยเดี๋ยวเฮามีเอ็ดจำคือเขาเสื้อแจวนี่เลย
คือก้นเสิร์ฟเลย
แม่นเพชรมาเธอนี่นะซุ
เฮ็ดได้
ตายแล้วเพชรกินไม่ได้แล้วกู
อ๋อแต่พอกินไปเลย
กินบ้านนึงกับเพชรจ้ะ เพชรแต่ก็กินเพราะว่าเยอะ หิวข้าว
โอ๊ยจะอะไรนะแล้วก็
ความใหญ่ๆไปแล้ว เนาะ แซ่บบ่สะจอยเป็นจังได
แซ่บคนงามเห็ดเนาะ
ตัดข้าวปุ้นฮะ
แม่น
คนงามมาตัดข้าวปุ้นอะ ลูกฉันไปเท่าที่ละ สาวแนทเฮ็ดคำน้อยเนาะ คำสีน้อยๆเด้
เอตพัก
คำน้อยๆนี่ได้
คนงามต้องกินคำน้อย
ลมผู้บ่าวทำอีทเลยเด็กครั้งแรกมากินพันข้าวปุ้น
ได้เลยค่ะ
พันบัวส่วนพันข้าวปุ้นจะแล้วจบ
ทางกลับ
ทันที
แม่นบ่เคย
พี่เนื้อไม่ยังเลย
กินกับผู้บ่าวคำใหญ่เลยผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวดี ไปลักกิน
อิ่มแหละ
มีอิ่มด้วยชัวร์คือกินอย่างนี้นะคันเฮารักอายก็กินมีอิ่ม
กินมีอิ่มเฮาเอาอิ่มมือเฮือเดี๋ยวเยอะเข้า
แม่ละ
ทำให้เกิดหรือบ่ กินน้ำตูก็อิ่ม